เพื่อนๆเคยไปใช้บริการร้านอาหารกันบ้างไหมครับ ผมคิดว่าร้านอาหารเองก็คงมีสถานที่ที่แตกต่างกันออกไป มีทั้งตึกอาคารสร้างใหม่ และมีจำนวนไม่น้อยเลยครับ ที่ได้เปิดร้านอยู่ในอาคารเก่า ประสบการณ์ที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนี้มีความฝันที่อยากจะเปิดร้านอาหารครับ เขาพยายามหาสถานที่ที่เหมาะกับร้านของเขาจนได้ไปพบเจอกับตึกเก่าอยู่ที่หนึ่งที่เขาคิดว่าสถานที่แห่งนี้แหละที่เหมาะสมกับการสร้างร้านอาหารในฝัน เขาเองรู้สึกถูกชะตากับมันมากๆ โดยที่ไม่รู้มาก่อนเลยว่ามีบางสิ่งบางอย่างซ่อนตัวอยู่ในร้านแห่งนี้ นั่นคือเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ แค่ฟังเนื้อเรื่องย่อก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กัน รบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เรามารับฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ บางทีความฝันของเราอาจจะนำพาเราไปเจออะไรบางอย่างที่ไม่ควรเข้าไปแตะต้องเลยก็ได้ ปาล์มชายหนุ่มวัย 32 ปี เป็นคนพูดน้อย สุภาพ และก็ดูใจเย็น คุณปาล์มอยู่ในวงการกลางคืนมานานหลายปีแล้วครับเคยเป็นมาทั้งบาร์เทนเดอร์ ดีเจ ผู้ช่วยผู้จัดการร้าน เขารู้จักระบบหลังร้านทุกอย่าง ทั้งการควบคุมต้นทุน การจัดโปรโมชั่น รวมถึงการดูแลทีมงาน แต่ลึกๆแล้วคุณปาล์มก็ยอมรับครับ ว่าเขาไม่อยากจะเป็นแค่เพียงลูกจ้างตลอดไป เขามีความฝันที่อยากจะเปิดร้านเป็นของตัวเอง อยากจะทำร้านอาหารแนว pub and restaurant ให้ลูกค้าได้เข้ามาพักผ่อนกินดื่มกันอย่างสนุกสนาน และหลังจากที่เก็บเงินมานานเกือบ 5 ปี เขาเองก็พร้อมที่จะทำตามความฝัน คุณปาล์มได้เริ่มต้นหาทำเลในการเปิดร้านแถวแถวตัวเมืองนะครับ แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเรื่องค่าเช่า ทุกที่เนี่ยค่าเช่าแพงมากๆ เขาใช้เวลาหานานอยู่หลายเดือน แต่ก็ยังไม่พบเจอที่ถูกใจสักที จนมีอยู่วันหนึ่งครับนายหน้าที่เคยติดต่อกันได้โทรมาบอกกับเขาว่า มีสถานที่อยู่ที่หนึ่งที่ดูน่าสนใจ เป็นอาคารที่ตั้งอยู่ในซอย อยู่ห่างไม่ไกลจากห้างสรรพสินค้า มันเคยเปิดเป็นร้านอาหารเก่ามาก่อน แต่ในตอนนี้ว่างอยู่ แถมราคายังถูกมากๆ ถ้าสนใจก็อยากจะลองให้เข้าไปดู เมื่อได้ยินแบบนั้นคุณปาล์มก็ไม่รอช้าสิครับ รีบเดินทางไปดูในทันที ตอนที่ไปถึงเขาได้พบว่าสถานที่เป็นอาคารเก่า2ชั้นที่ถูกปล่อยทิ้งร้างมานาน สภาพภายนอกดูเก่าพอสมควรเลยครับและยังคงเหลือร่องรอยของร้านอาหารเก่าอยู่ที่ชั้นล่างเป็นห้องโถงโล่งๆมีเคาน์เตอร์ไม้เก่าอยู่ที่มุมหนึ่ง ด้านในมีห้องครัวและพื้นที่สำหรับห้องน้ำแยกชายหญิง ด้านหลังมีบันไดขึ้นไปยังชั้น2ซึ่งที่ชั้นบนนั้นมีห้องอยู่3ห้องด้วยกัน บรรยากาศถึงแม้ว่าจะดูเงียบและดูวังเวงแต่มันก็มีเสน่ห์บางอย่างที่ดึงดูดใจอย่างบอกไม่ถูก คุณปาล์มก็เดินสำรวจดูไปรอบๆนะครับ เขาขึ้นไปที่ชั้น2เพื่อดูว่าที่ชั้นนี้พอจะทำออฟฟิศหรือว่าห้องเก็บของได้ไหมชั้นบนมีห้องอยู่3ห้องนะครับ ห้องที่2กับห้องที่3เปิดโล่งและไม่มีอะไรที่ผิดปกติ แต่ว่ามันมีอยู่ห้องหนึ่งครับห้องที่ตั้งอยู่สุดด้านในทางเดิน ประตูหน้าห้องถูกปิดสนิทและมีผ้ายันสีขาวซีดเก่าๆผืนใหญ่ขนาดเกือบเท่า A4 แปะไว้อยู่บนประตู อักขระสีแดงเข้มถูกเขียนติดไว้อยู่เต็มแผ่นดูไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไร ซึ่งในระหว่างที่คุณปาล์มกำลังจ้องมองไปที่ผ้ายันผืนนั้นด้วยความสงสัย นายหน้าก็พูดเสริมขึ้นมาว่า อันนี้เขาแปะไว้นานแล้วนะครับเป็นของผู้เช่าคนเก่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยมั้งผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันได้ยินแบบนั้นมันก็เลยทำให้คุณปาล์มไม่ได้คิดอะไรนะครับ เขาเปิดประตูเข้าไปดูและพบว่ามันเป็นห้องทึบที่ไม่มีหน้าต่าง เป็นเพียงห้องเปล่าๆที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างก็ดูเป็นปกติดีไม่มีอะไรที่น่ากังวล คุณปาล์มได้แต่นึกอยู่ในใจครับว่าห้องนี้ไม่น่าจะทำอะไรได้ก็คงทำได้แค่เพียงปิดไว้เฉยๆไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับมัน หลังจากที่เดินดูรอบๆเสร็จคุณปาล์มคิดว่า อาคารแห่งนี้ก็พอใช้ได้ครับสำหรับการเปิดร้านในฝัน ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ดีมากมายแต่ราคาค่าเช่าก็เหมาะสมกับการเริ่มต้นทำธุรกิจ เขาจึงตัดสินใจที่จะทำสัญญาเช่าในทันทีเมื่อทำสัญญาเสร็จก็เริ่มต้นเปิดร้านได้เลยครับ หลังจากนั้นช่างก็เริ่มเข้ามารีโนเวททำการรื้อของเก่าที่ไม่ใช้เปลี่ยนไฟทาสีวางติดตั้งงานระบบต่างๆมันเลยทำให้บรรยากาศภายในร้านเริ่มที่จะดูดีขึ้น แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันยังคงอยู่ที่เดิม นั่นก็คือผ้ายันผืนนั้นที่ติดอยู่หน้าประตูห้องในสุดทางเดินคุณปาไม่ได้ไปแตะต้องอะไรมันเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะผ่านหน้าห้องนั้นเกือบทุกวัน ในช่วงแรกเขาเองก็ไม่ได้รู้สึกอะไร แต่พอมันขึ้นลงบ่อยขึ้นความรู้สึกมันก็เริ่มเปลี่ยนไป เหมือนว่ามีอะไรบางอย่างคอยดึงดูดสายตาให้เขามองไปที่ผ้ายันผืนนั้นอยู่โดยตลอด แถมยังเริ่มมีหลายๆคนพูดถึงเหตุการณ์แปลกๆให้เขาฟัง ช่างบางคนบอกว่าได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมาอยู่ภายในห้องนั้น บางคนก็ได้กลิ่นเหม็นบางอย่างลอยคละคลุ้งอยู่ที่ชั้นสองซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนคุณปาล์มเองก็ยอมรับนะครับว่าตัวเขาเองก็ทำได้เพียงแค่รับฟังแต่ก็ไม่ได้เก็บมาใส่ใจอะไรมากมายจนมาถึงวันที่เขาได้บังเอิญพบเจอเรื่องแบบนี้เข้ากับตัวเอง คุณปาล์มจะวุ่นวายอยู่กับงานที่ร้านครับจนในบางคืนเขาไม่ได้กลับบ้าน เขาก็เลยตัดสินใจนอนพักค้างอยู่ในห้องทำงานบนชั้นสอง ตอนกลางดึกเขามักจะได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนมีคนลากอะไรบางอย่างผ่านไปมาอยู่ที่หน้าห้องเขาเคยเปิดประตูออกมาดูแต่ก็ไม่ได้พบเจออะไรที่ผิดปกติและเมื่อพบเจอบ่อยมากๆเข้ามันก็ทำให้เขาเริ่มที่จะคิดครับ เพราะว่าเขารู้อยู่เต็มอกว่าทั้งตึกแห่งนี้มีเขานอนอยู่แค่เพียงคนเดียวเหตุการณ์แปลกๆที่เริ่มจะเกิดขึ้นมันทำให้คุณปาล์มเริ่มอารมณ์เสียอย่างไม่มีเหตุผลเลยครับ ตามปกติแล้วเขาเป็นคนที่ไม่เชื่อคนง่ายเป็นคนไม่กลัวผีไม่เคยเข้าวัดหรือว่านับถือลัทธิอะไร แต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันกลับทำให้เขารู้สึกแปลกๆอยู่เหมือนกัน จนมีอยู่วันหนึ่งครับวันนั้นเขาบอกว่าไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่เหมือนกันนะครับ คุณปาล์มไปยืนจ้องผ้ายันผืนนั้นอยู่นานมากๆเขายืนมองแล้วก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างดึงดูดเขาให้เขาเนี่ยดึงมันออกและเขาก็ทำแบบนั้นเข้าจริงๆครับในตอนนั้นก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่หลังจากที่เขาหันหลังและเดินกลับเข้าไปในห้องทำงานอยู่ดีๆหลอดไฟในห้องก็เริ่มติดๆดับๆเขารู้สึกเย็นวาบที่ต้นคอเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เย็นเยือกลอยผ่านตัวไปมา มันทำให้เขาขนลุกไปทั้งตัว และในคืนนั้นก็เป็นอีกหนึ่งคืนครับที่เขาต้องนอนเฝ้าค้างที่ร้าน เขาบอกว่าเขาฝันเลยครับ มันเป็นความฝันที่สมจริงมากๆในฝันคือเขากำลังยืนอยู่ที่กลางห้องที่มืดสนิท ซึ่งห้องนั้นก็ไม่ใช่ห้องไหนครับคือห้องด้านในสุดของชั้นสอง ห้องที่เขาเพิ่งจะดึงผ้ายันออกนั่นเอง ที่มุมห้องมุมหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งกอดเขาอยู่ เธอนั่งหันหลังให้ไม่ขยับตัว ผมยาวจนลงไปกองอยู่กับพื้น ใส่เสื้อยืดสีดำเก่าซีด คุณปาล์มเห็นแบบนั้นก็เรียกเธอเบาๆครับแต่ไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมา เขาจึงตัดสินใจเดินเข้าไปใกล้มากขึ้น แต่หลังจากที่เดินเข้าไปได้เพียงไม่กี่ก้าวผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆขยับหัวและทำท่าเหมือนกำลังจะหันหน้ากลับมา แต่ก่อนที่จะได้เห็นใบหน้าของเธอคุณปาล์มก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาในทันทีเขาตื่นขึ้นมาด้วยอาการตกใจหายใจหอบแรงเหงื่อท่วมไปทั้งตัว เพราะว่าความฝันนั้นมันเหมือนจริงมากๆเช้าวันต่อมาหลังจากที่ตื่นเขาก็เดินออกมาจากห้องทำงานนะครับ และพบว่าข้าวของกองใหญ่ที่เคยวางไว้อยู่หน้าห้องในสุดตอนนี้มันขยับเคลื่อนที่ครับถูกแหวกออกตรงกลางเป็นทางเดินเป็นกล่องเอกสารขนาดใหญ่ที่ไม่น่าจะมีใครขนย้ายได้ง่ายๆ เขาเองยืนจ้องกองเอกสารเหล่านั้นด้วยความงุนงง แต่ที่น่าแปลกไปมากกว่านั้นคือคุณปาล์มสังเกตเห็นว่า บานประตูห้องนั้นมันก็ปิดไม่สนิทเหมือนเดิมครับ มันถูกเปิดแง้มอยู่เล็กน้อยราวกับมีใครบางคนเปิดมันทิ้งไว้ด้วยความอยากรู้คุณปาล์มก็เดินไปเปิดประตูดูนะครับ แต่พบว่าด้านในก็ยังคงว่างเปล่าอยู่เหมือนเดิมไม่มีอะไรที่ผิดปกติ เขาจึงดึงประตูปิดแล้วก็ไม่ได้คิดอะไร เวลาก็ผ่านไปครับจนในที่สุดวันเปิดร้านก็มาถึง ทุกอย่างเป็นไปได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ ร้านได้รับการตอบรับที่ดีมากๆมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการกันอย่างไม่ขาดสาย จนทำให้คุณปาล์มต้องรับพนักงานเพิ่ม และหนึ่งในนั้นก็คือกุ๊กไก่ กุ๊กไก่เป็นพนักงานเสิร์ฟของร้านเธออายุ 25 ปีเป็นคนขยันพูดจาดีและเต็มใจให้บริการ เธอจึงเป็นที่รักของเพื่อนๆและเป็นที่ไว้ใจของปาล์มเป็นอย่างมากครับแต่หลังจากที่กุ๊กไก่ทำงานได้เพียงแค่3 อาทิตย์ครับอยู่ดีๆเธอก็หายไปไม่กลับมาทำงาน มันทำให้คุณปาล์มเริ่มที่จะกังวลเพราะว่าตามปกติแล้วเธอเป็นคนที่ขยันขันแข็งมากๆไม่เคยขาดงานเลยหรือว่าถ้ามีอะไรก็จะบอกอยู่ตลอดคุณปาล์มจึงตัดสินใจที่จะลองโทรไปสอบถามถึงเหตุผลของการขาดงานในครั้งนี้ ซึ่งปรากฏว่ากุ๊กไก่เองก็รับโทรศัพท์นะครับ แต่ว่าน้ำเสียงที่ตอบกลับมามันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากๆเลย เพราะว่าเธอเสียงสั่นพูดจาติดๆขัดๆเหมือนคนกำลังหวาดกลัวอะไรสักอย่าง เขาเองก็พยายามบอกให้เธอตั้งสตินะครับบอกให้ใจเย็นๆและเล่าให้เขาฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ กุ๊กไก่ก็เลยเล่าให้ฟังว่า ในคืนวันศุกร์ครับก่อนเวลาที่จะปิดร้าน เธอเดินขึ้นไปที่ชั้น2ตอนเที่ยงคืนกว่าๆเพื่อตั้งใจไปเอาเอกสารที่คุณปาล์มลืมไว้ในออฟฟิศ กลางดึกคืนนั้นเงียบสงัดเลยครับ มีเพียงแสงไฟสีส้มจากหลอดไฟบนเพดานที่เปิดปิดอัตโนมัติเมื่อมีคนเดินผ่านไปมาในตอนที่กุ๊กไก่เดินขึ้นไปถึงที่ชั้นสองนั้นไฟอัตโนมัติมันก็ได้ติดขึ้นครับ เธอเองถึงกับหยุดชะงัก เพราะที่หน้าห้องด้านในสุดมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ ผู้หญิงคนนั้นใส่เสื้อยืดสีดำซีดผมยาวถึงเอว เธอกำลังยืนหันหน้าเข้าประตูหันหลังให้กับเธอผู้หญิงคนนั้นยืนนิ่งไม่ขยับตัวเลยครับ เมื่อเห็นแบบนั้นกุ๊กไก่ก็ตกใจเล็กน้อยคิดว่าอาจจะเป็นลูกค้าที่เดินหลงขึ้นมาเพราะว่าเมาอยู่ อาจจะกำลังหาห้องน้ำอยู่ก็เป็นได้ เธอก็เลยค่อยๆเดินเข้าไปหาและถามออกไปเบาๆว่า ขอโทษนะคะลูกค้ากำลังหาอะไรอยู่หรือเปล่าคะ สิ้นสุดคำถามผู้หญิงคนนั้นยังคงยืนอยู่นิ่งๆและไม่ได้ตอบอะไรกลับมา ไม่แม้แต่จะขยับตัว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นมันทำให้กุ๊กไก่ต้องตกใจอย่างสุดขีดเลยครับ เพราะอยู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็เริ่มก้าวเท้าออกเดิน เดินตรงไปด้านหน้าแล้วก็ชนกับบานประตูที่ปิดสนิทเธอเลือนหายไปต่อหน้าต่อตา กุ๊กไก่เนี่ยได้แต่ยืนช็อกเพราะความตกใจ ตัวแข็งทื่อ จนเวลาผ่านไปเมื่อตั้งสติได้เธอจึงรีบวิ่งหนีลงมาทั้งน้ำตา หยิบกระเป๋าและเดินทางกลับบ้านในทันทีโดยที่ไม่ได้พูดอะไรกับใครกุ๊กไก่เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้คุณปาล์มฟังพร้อมทั้งพูดประโยคทิ้งท้ายอีกด้วยว่า พี่ปาล์มที่ร้านพี่มีอะไรอยู่แน่นอนค่ะ คำพูดนั้นมันทำให้คุณปาล์มขนลุกไปทั้งตัวเลยครับ เพราะว่ารายละเอียดทุกอย่างที่กุ๊กไก่ได้เล่าให้ฟังนั้นมันตรงกับสิ่งที่เขาเคยฝันก่อนหน้านี้เป๊ะเลยครับ ผู้หญิงผมยาวสวมชุดสีดำหันหลังให้ไม่พูดและไม่ขยับตัว มันเริ่มทำให้เขากังวลแล้วครับและได้แต่คิดว่าเรื่องทั้งหมดอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับผ้ายันต์ผืนนั้นอย่างแน่นอน หลังจากที่กุ๊กไก่ลาออกไปแล้วและก็ไม่กลับมาทำงานคุณปาล์มก็พยายามทำทุกอย่างให้ดูเป็นปกตินะครับ เขาไม่กล้าเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับพนักงานคนอื่นฟัง เพราะกลัวว่าถ้าเล่าออกไปแล้วทุกคนก็คงจะกลัวและเสียขวัญกันจนหมดแต่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่พูดหรือว่าเล่าออกไปเรื่องแปลกๆก็เกิดขึ้นตามมาไม่หยุดหย่อน พนักงานหลายๆคนเริ่มได้พบเจอครับว่าข้าวของในร้านมักจะตกลงมาเองโดยที่ไม่มีใครไปยุ่งเกี่ยวกับมันหรือในบางครั้งก็ย้ายตำแหน่งเองอยู่บ่อยๆ รวมถึงมีลูกค้าหลายคนบ่นว่ารู้สึกไม่ดีกับห้องน้ำผู้หญิงที่ด้านหลังร้านเหมือนมีใครกำลังแอบจ้องมองอยู่และสิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือพนักงานทุกคนจะพูดตรงกันว่า หลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินไปพวกเธอมักจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังลงมาจากห้องด้านในสุดของชั้นสอง ลูกค้าประจำเริ่มหายบรรยากาศของร้านเริ่มอึมครึมซบเซา ตามมาด้วยพนักงานที่ค่อยๆพากันลาออกไปทีละคน ร้านเริ่มเงียบเสียงเพลงเบาๆไม่ช่วยอะไร แสงไฟสีอุ่นก็ไม่ทำให้บรรยากาศมันดีขึ้น ด้วยความสงสัยและความอยากรู้ครับทำให้คุณปาล์มตัดสินใจที่จะโทรติดต่อกลับไปหานายหน้าเพื่อสอบถามถึงประวัติความเป็นมาของร้านแห่งนี้ ซึ่งทางนายหน้าเองก็ดูเหมือนจะไม่อยากเล่าให้ฟังสักเท่าไหร่นะครับ แต่หลังจากที่ตามตื้ออยู่นานและได้ขู่ว่าจะนำเรื่องทั้งหมดไปเล่าลงในอินเทอร์เน็ต นายหน้าก็เลยยอมเล่าให้ฟังว่า เมื่อ10 กว่าปีก่อนเจ้าของอาคารคนเก่าเคยใช้ห้องนั้นเป็นสถานที่กักขังผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นแฟน มีข่าวลือว่าทั้งคู่ทะเลาะกันอย่างรุนแรงจนทำให้ผู้หญิงคนนั้นเสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุ ผู้ชายคนนั้นก็หลบหนีไปทิ้งร่างไร้วิญญาณของเธอไว้ภายในห้อง จนเมื่อมีคนไปพบเรื่องทุกอย่างก็เลยแดงขึ้น หลังจากนั้นอาคารแห่งนี้ก็ถูกปล่อยเช่ามาโดยตลอดแต่ไม่ว่าใครมาอยู่ก็อยู่กันไม่ได้ เปิดร้านทำธุรกิจได้เพียงไม่กี่เดือนก็ต้องปิดตัวลงทั้งหมด คนเช่าก่อนหน้านี้คนหนึ่งจึงตัดสินใจที่จะนำผ้ายันผืนนั้นมาติดไว้บนประตู ซึ่งก็ดูเหมือนจะช่วยได้แค่เพียงชั่วคราวเพราะสุดท้ายแล้วก็เหมือนคนอื่นๆคือต้องปิดร้านไปในที่สุด เรื่องทุกอย่างที่นายหน้าได้เล่าให้ฟังตอบคำถามในใจของคุณปาล์มได้อย่างหมดสิ้น ทุกอย่างถูกเฉลยได้ในที่สุด และเมื่อเวลาผ่านไปจนร้านไม่มีลูกค้าคุณปาล์มจึงตัดสินใจที่จะปิดร้านเก็บข้าวของทุกอย่างและย้ายออกมาจากที่นั่นในที่สุด และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณอีเมลฉบับนี้จากคุณปาล์มมาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้ฟังแล้วขนลุกไปตามๆกันเลยใช่ไหมครับ ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่าส่วนตัวผมเองผมเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีความเชื่อเกี่ยวกับผ้ายันต์ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นสักเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อแต่ว่าผมเนี่ยไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวเลยละครับ ถ้าไปสถานที่ไหนที่มีผ้ายันต์ติดอยู่บนประตูหรือแม้แต่หน้าต่างถ้าหลีกเลี่ยงได้ผมก็จะหลีกเลี่ยงไม่อยากไปยุ่งกับของแบบนั้นสักเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่าผมคงไม่มีความรู้เกี่ยวกับศาสตร์ทางด้านนี้ด้วยละมั้งครับ ไม่รู้เลยว่าผ้ายันต์ผืนนี้ช่วยเรื่องอะไรพุทธคุณหรือว่าทางไสยศาสตร์แยกไม่ออกจริงๆครับก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวเลยดีกว่าเพื่อนๆล่ะครับมีความรู้เกี่ยวกับผ้ายันต์ยังไงกันบ้างคิดเห็นว่ายังไงบ้างกับเรื่องราวเรื่องนี้คอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญแล้วอยากจะให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ